สวัสดีครับเพื่อนๆชาว VV Superbike นะครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีก1คันนะครับเป็น Yamaha R3 ปี 2019 นะครับคันนี้สีน้ำเงินขอบอกเลยนะครับว่าสวยมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าสภาพตัวรถเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่บอกก็รู้นะครับดูจากภาพเลยนะครับว่าเงามากนะครับคันนี้นะครับ มาดูนะครับสภาพยางนะครับตัวนี้เป็นยาง Pirelli นะครับผมโอ้โหเป็นไงครับดอกยางยังเหลือๆเลยนะครับ มาดูชุดสีชุดเฟรมนะครับผมปิ๊งปิ๊งเลยนะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับผม นี่นะครับดูตัวแคร้งนะครับผม ไร้ริ้วรอยนะครับผม มาพร้อมท่อ Akrapovic นะครับ นี่นะครับง่าย สำหรับใครที่มองหานะครับ Yamaha R3 คันนี้นะครับห้ามพลาดเลยครับสีน้ำเงินสวยๆหล่อๆนะครับผม ลองดูสภาพตัวรถนะครับ นี่นะครับดูสภาพเบาะนะครับ ยังใหม่อยู่นะครับ นี่นะครับยังไง สีตัวถังเงาตาแตกเลยนะครับคันนี้ นี่ครับมาดูแข้งนะครับ นี่นะครับไร้ริ้วรอยจริงๆนะครับผม โซ่สเตอร์นะครับยางใหม่เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าปี 2019 เนี่ยไมล์วิ่งกี่กิโลนะครับ คันนี้นะครับ Yamaha R3 นะครับวิ่งอยู่ที่ 5,219 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาเบิ้ลเครื่องให้ฟังนะครับ ไมล์น้อยมากนะครับคันนี้ครับ เป็นไงครับเพื่อนๆครับท่อลั่นๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหานะครับคันนี้เลย Yamaha R3 ปี 2019 นะครับ โฉมสวยเลยนะครับคันนี้ครับต้องห้ามพลาดนะครับที่ VV Superbike นะครับสวัสดีครับ